สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม บทที่ 3 เรื่องทำงานดีมีความสุข วันนี้ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับหัวข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ คือผลของการทำงานอย่างสุจริตที่มีผลต่อครอบครัวและสังคม ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำลับสมองกันก่อนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อเป็นแบบถามตอบ นักเรียนไม่ต้องเตรียมสมุดขึ้นมาเขียนนะคะ เดี๋ยว teacher จะเป็นคนอ่านโจทย์และให้เด็กๆ ช่วยกันเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มทำลับสมอง number one ได้เลยค่ะ ลับสมอง number one การกระทำใดไม่ก่อให้เกิดรายได้ เรามาดูตัวเลือกแรกกันเลยนะคะ ก ช่วยแม่ขายของ ข นำเงินไปซื้อหนังสือเรียน ค สอยมะม่วงไปขาย ให้เด็กๆเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องได้เลยนะคะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรามาเฉลยกันนะคะว่าการกระทำใดไม่ก่อให้เกิดรายได้ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือนำเงินไปซื้อหนังสือเรียน เพราะว่าเราได้นำเงินออกไปใช้จ่ายไม่ได้รับเข้ามาเป็นรายได้นั่นเองค่ะ ต่อไปลับสมอง number two อาชีพคือการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ ข้อใดไม่ใช่อาชีพ เรามาดูตัวเลือกแรกกันเลยนะคะ ก นักร้อง ข ตำรวจ ค นักเรียน ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรามาเฉลยคำตอบกันนะคะ อาชีพคือการที่ก่อให้เกิดรายได้ แล้วข้อใดไม่ใช่อาชีพ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ ค ค่ะ นักเรียน จัดว่าเป็นหน้าที่ของเด็กๆในการเรียนหนังสือ ส่วนนักร้องและตำรวจเป็นอาชีพที่สามารถก่อให้เกิดรายได้ได้นั่นเองค่ะ ลับสมอง number three ข้อใดที่ก่อให้เกิดรายได้ เรามาดูตัวเลือกแรกกันเลยนะคะ ก จัดห้องนอน ข ทำอาหารให้ครอบครัว ค ปลูกผักขาย ให้เด็กๆนะคะ เลือกตัวเลือกเอาไว้ในใจเลยนะคะ แล้วเราจะมาเฉลยกันนะ Student, you finished? เสร็จเรียบร้อยได้ยังเอ่ย เรามาเฉลยลับสมอง number 3 กันเลยนะคะ และงานที่ก่อให้เกิดรายได้ก็คือ ข้อคอค่ะ การปลูกผักไปขาย จะทำให้เรามีเงินรายได้รับเข้ามาและใช้จ่ายในครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนจัดห้องนอนและทำอาหารในครอบครัว เป็นการทำงานแบบไม่ก่อให้เกิดรายได้นั่นเองค่ะ วันนี้teacher จะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องผลของการทำงานอย่างสุจริตที่มีผลต่อครอบครัวและสังคม ซึ่งตาม teacher มาเลยนะคะ ผลของการทำงานประเภทต่างๆนะคะ ที่ส่งผลต่อครอบครัวและสังคมเรามาดูเลยนะคะ งานที่ก่อให้เกิดรายได้ที่ส่งผลต่อครอบครัว คือจะทำให้มีเงินใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าและบริการ และมีไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น นอกจากนี้นะคะยังทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สมาชิกในครอบครัวมีความสุข ต่อมานะคะ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้และส่งผลต่อสังคม จะทำให้เศรษฐกิจของสังคมดีขึ้น ประชาชนมีรายได้เพื่อใช้จ่ายทำให้มีเงินหมุนเวียนในประเทศ และอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือทำให้สังคมมีความเจริญก้าวหน้า ประเทศชาติพัฒนาค่ะ การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้และส่งผลต่อครอบครัวคือ การทำงานบ้านทำให้บ้านเรือนสะอาด น่าอยู่อาศัยและไม่เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค การทำงานบ้านทำให้สมาชิกในครอบครัว มีความสุขและสุขอนามัยดี มีสุขภาพแข็งแรง เพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาด การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ส่งผลกับสังคมดังนี้นะคะเด็กๆ ทำให้ชุมชนสะอาด น่าอยู่ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ทำให้คนในชุมชน มีร่างกายแข็งแรง เพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาด นอกจากนี้สมาชิกในสังคมยังมีความสุข เนื่องจากมีสุขภาพที่สมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดีนั่นเองค่ะ ผู้สรุปคร่าวๆได้ดังนี้นะคะ ก็คือ ผลของการทำงานอย่างสุจริตที่ไม่ผิดกฎหมาย เพื่อให้มีรายได้ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นทำงานประเภทใดก็ตาม ย่อมส่งผลต่อครอบครัวและสังคมดังนี้นะคะ 1. ส่งผลต่อครอบครัวก็คือทำให้ครอบครัวมีรายได้ไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และส่งผลต่อการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะ ส่วนที่2นะคะคือส่งผลต่อสังคมคือทำให้สังคมมีสินค้าและการบริการเพื่อสนองความต้องการได้อย่างพอเพียง เช่น การทำนาทำให้เรามีข้าวกิน การปลูกฝ้ายและนำมาทอผ้าทำให้มีเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่ม การทำงานเป็นหมอทำให้คนในสังคมได้รับการดูแลรักษาโรคภัยต่างๆได้อย่างเพียงพอ การทำงานเป็นคนขับรถโดยสารประจำทางทำให้คนที่เดินทางไปในที่ต่างๆได้สะดวกนั่นเองค่ะ และการทำงานเป็นคนกวาดถนนจะทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อประเทศทำให้ประเทศมีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมทำให้คนเรา มีงานทำไม่ตกงาน ก็ย่อมมีกินมีใช้อย่างพอเพียงทำให้สังคมลดปัญหา มีปัญหาน้อยลง ส่งผลให้สังคมมีความสุขนั่นเองค่ะ ดังนั้นในการประกอบอาชีพต้องเป็นอาชีพสุจริต ไม่ผิดกฎหมาย เพราะทำให้ไม่เบียดเบียนกัน จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ก่อให้เกิดผลดีทั้งต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม ส่งผลทำให้ทุกคนในสังคมได้รับการยอมรับและเห็นคุณค่าของกันและกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ส่วนอาชีพที่ไม่สุจริตตัวอย่างเช่น การขายยา การขายของละเมิดลิขสิทธิ์เป็นต้น เพราะเราไม่ควรประกอบอาชีพเหล่านี้โดยเด็ดขาด เพราะมันผิดกฎหมายและเป็นภัยต่อสังคม และยังสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ teacher จะมาสรุปเกี่ยวกับความหมายของการทำงาน คือการทำงานหมายถึงการกระทำที่ก่อให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นเองนะคะ ความสำคัญของการทำงานนะคะ 1. เหตุผลและความจำเป็นของคนต้องทำงาน การทำงานทำให้ได้รับผลตอบแทนหรือรายได้เป็นเงิน เพื่อนำเงินไปซื้อสินค้าและบริการในการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ ความสำคัญในการทำงาน การทำงานอย่างสุจริตทำให้สังคมสงบสุขนะคะ การประกอบอาชีพสุจริตจะส่งผลให้สังคมเกิดความสงบสุขนั่นเอง ประเภทของการทำงาน teacher ได้แยกไว้มี2ประเภทดังนี้นะคะ คือการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ ตัวอย่างเช่นพนักงานเอกชนได้รับผลตอบแทนเป็นเงินเดือน พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของนะคะ ก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นกำไร ต่อไปอาชีพที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้คือการทำงานบ้าน ผลของมันก็คือจะทำให้บ้านสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย การทำงานอดิเรกที่ชอบจะทำให้เกิดความสุขและความสบายใจนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ teacher ไม่มีแบบฝึกหัดให้นะคะ แต่จะเป็นการสรุปเกี่ยวกับผลของการทำงานอย่างสุจริต ถ้าพร้อมแล้วไปดูได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ตอนนี้น้องๆเป็นนักเรียน แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือกันอยู่ใช่ไหมคะ แล้วโตขึ้นน้องๆอยากจะเป็นอะไรกันคะ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับอาชีพสุจริตกันค่ะ คำว่าสุจริตคืออะไรนะ คำว่าสุจริต คือการทำงานที่ถูกต้องไม่เดือดร้อนคนอื่น เช่น อาชีพเก็บขยะ อาชีพกวาดถนน อาชีพค้าขาย อาชีพหมอ เป็นต้น ส่วนอาชีพที่ไม่สุจริตนั้นก็ได้แก่ ขายซีดีปลอม ขายยาเสพติด เป็นต้น เมื่อเราโตขึ้น เราก็จะมีงานทำเพื่อเป็นรายได้ให้กับตัวเอง การทำงานก็คือ การนำความรู้ที่เราเรียนมาประกอบอาชีพ เพื่อให้มีรายได้ในการดำเนินชีวิต แต่ละคนก็อาจจะทำอาชีพไม่เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ก็ต้องให้เป็นอาชีพที่สุจริตค่ะ แต่ละอาชีพก็จะทำให้เรามีเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ และก็เลี้ยงดูตัวเองได้ด้วยค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆ คะ โตขึ้นน้องๆ อยากจะทำอาชีพอะไรกันบ้างคะ แล้วเพราะอะไรถึงอยากทำอาชีพนั้น ลองเล่าสู่กันฟังนะคะ น้องๆ คะ คงเห็นอาชีพต่างๆ มากมายเลยนะคะในแต่ละวัน แต่อาชีพที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน น้องๆ ทราบไหมคะ ว่าคืออาชีพอะไรกันนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำความรู้จักกับการทำงานที่สุจริต และมีความสำคัญกับสังคมไทยเรากันค่ะ อาชีพที่ว่านั้นก็คือ ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ เลี้ยงสัตว์ ชาวประมง ครู ตำรวจ ทหาร หมอ และอาชีพบริการค่ะ ที่เรามีข้าวกิน มีอาหาร มีข้าวของเครื่องใช้ มีการบริการต่างๆ เช่น ช่างตัดผม ก็เพราะคนที่ประกอบอาชีพเหล่านี้นั่นเอง
ช่วงนี้ชี้แนะ
อาชีพสุจริตคือ การประกอบอาชีพที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเอง ผู้อื่น ไม่ผิดกฎหมาย และประเพณีของสังคมด้วยค่ะ ก่อนจะมาดูตัวอย่างอาชีพสุจริต เราลองมาเล่นเกมกันก่อนดีกว่า ให้น้องๆเลือกว่า อาชีพต่อไปนี้เป็นอาชีพสุจริต หรือเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย น้องๆรู้จักอาชีพเหล่านี้กันไหมคะ ทำนา เป็นอาชีพของคนไทยมาตั้งแต่อดีต เป็นอาชีพที่มีความสำคัญมากนะคะ เป็นอาชีพที่ปลูกข้าว เลี้ยงคนไทยทั้งประเทศ และยังมีผลผลิตส่งไปขายยังต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ทำสวน เป็นอาชีพที่ทำการปลูกผัก และผลไม้มาให้เราได้กินกันค่ะ ทำไร่ เป็นอาชีพที่ทำการปลูกพืชไร่ต่างๆ เช่น ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง มาให้เราได้กินกัน อาชีพเลี้ยงสัตว์เพื่อมาจำหน่าย เช่น เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูนั่นเองค่ะ อาชีพชาวประมง จับสัตว์น้ำหรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา มาขายค่ะ อาชีพจักสาน ทอผ้า เป็นอาชีพที่นำวัตถุดิบในท้องถิ่นเองมาผลิตนั่นเองค่ะ ค้าขายเป็นอาชีพที่ทำการขายสินค้าต่างๆ แก่ผู้บริโภคค่ะ เช่น ขายอาหาร ขายเสื้อผ้าค่ะ สุดท้ายคือบริการนะคะ อาชีพนี้ก็เป็นการให้บริการกับคนในชุมชนในด้านต่างๆ ค่ะ เช่น ตัดผม เสิร์ฟอาหาร ซ่อมรองเท้า ซ่อมนาฬิกา เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาชีพสุจริตอีกมากมายนะคะ เช่น หมอ ทหาร ตำรวจ นักบิน อาชีพคนกวาดถนน อาชีพคนเก็บขยะ อาชีพรับจ้างทั่วไป เป็นต้นค่ะ แต่ละอาชีพล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะทำให้เรามีรายได้ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และสร้างประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะ ทุกๆอาชีพที่สุจริตล้วนแล้วแต่มีความสำคัญต่อสังคมและชีวิตของเรานะคะ น้องๆที่ตอบพี่ช่วงเล่าสู่กันฟังว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนั้น ตั้งใจเรียนและทำให้ได้นะคะ ต่อไปคาบหน้า เรามาเรียนรู้กันเรื่อง ความสำคัญของการทำงาน ว่าทำไมเราต้องทำงาน แล้วงานมีความสำคัญกับเราอย่างไรบ้าง มาติดตามกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนดูการ์ตูนจบไปแล้วใช่ไหมคะ ว่างานสุจริตมีอะไรบ้างมากมายหลายอาชีพเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องเรียนเก่งๆและไปประกอบอาชีพสุจริตนะคะ ส่วนวันนี้ให้นักเรียนทบทวนวิดีโอ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานอย่างสุจริตที่ส่งผลต่อครอบครัวและสังคมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ ส่วนวันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ